สวัสดีค่ะ ขณะนี้เราเข้าสู่ฤดูร้อนมาได้ประมาณ 3 สัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าตอนนี้เลยกลางเดือนมีนาคมมาแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบน ระยะนี้ก็ยังมีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาว แล้วก็มีกระแสลมแรงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานด้วยค่ะ โดยขณะนี้นะคะก็ยังมีมวลอากาศเย็นค่อนข้างแรงนะคะแผ่เข้ามาปกคลุมที่บริเวณประเทศไทยตอนบน แต่ก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลให้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้อากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานและก็ภาคกลาง ก็ยังคงมีโอกาสที่จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ หลังจากผ่านพ้นช่วงสุดสัปดาห์นี้ไปแล้วนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะคะ สภาพอากาศก็จะร้อนขึ้นค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนนี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนเข้ามาปกคลุมนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะเกิดฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงขึ้นด้วยค่ะสำหรับบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นฝนก็จะลดน้อยลงนะคะคลื่นลมก็จะมีกำลังอ่อนลงด้วย เพราะว่ากระแสลม2ตัวที่จะพัดขึ้นมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ ก็คือกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ จะพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่กระแสลมตะวันออกที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้อันดามันจะมีกำลังอ่อนลงค่ะ แล้วกลับมาดูอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้กันต่อนะคะ เริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือนะคะ จะมีลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ประมาณ 1-3 องศา อยู่ที่ระหว่าง 18-37 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า จะมีกระแสลมแรงด้วยนะคะ อุณหภูมินั้นจะขยับเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศานะคะ อยู่ที่ระหว่าง 14-31 องศาเซลเซียส ภาคกลางก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ อุณหภูมินั้นจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 1-3 องศา โดยอุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ระหว่าง 20-34 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนที่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลนะคะ ช่วงนี้จะมีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 1-3 องศา อยู่ที่ระหว่าง 22-34 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกจะมีเมฆเป็นบางส่วนนะคะ อุณหภูมิจะขยับเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศา อยู่ที่ระหว่าง 20-34 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ ห่างฝั่งออกไปคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ปิดท้ายภาคใต้นั้นจะมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะคะ โดยทางด้านฝั่งอ่าวไทยนี้จะเป็นลักษณะของฝนตกหนักนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ระหว่าง 22-35 องศาเซลเซียสค่ะ ทางด้านฝั่งอ่าวไทยนี้บริเวณอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร และอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะ ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมาจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ส่วนบริเวณอันดามันตอนล่างนะคะ ก็จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร และห่างฝั่งกับบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ กลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ